สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรสำหรับคลิปในวันนี้นะ จะเป็นการดูดวงความรักของชาวราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะสำหรับชาวราศีมังกรจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะจ๊ะ ยี่สิบสอง ธันวาถึง ยี่สิบเอ็ด มกรานะ จะไม่ตรงกับอ่า จะเป็นศาสตร์แบบตะวันตกนะคะ จะเป็นการดูดวงของแบบชาวตะวันตกเนาะ ก็จะ เอ่อนับไม่เหมือนกันกับของคนไทยนะคะ จัดนิดนึง อืม คือไพ่ใบแรกเนี่ยได้เจ็ดถ้วยเลยอ่ะ โอ้ย จริงๆเจ็ดถ้วยนี่คือแบบ คลั่งรักอยู่หรือเปล่าจ๊ะ ชาวราศีมังกรคะ ตอนนี้คุณกำลัง in love อยู่หรือเปล่านะกำลังฝันหวาน daydreaming เลย <laughs> daydreaming แต่ตามมาด้วยเก้าดาบนะ อ่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนั่นจริงๆมันจะแปลว่านะในเรื่องของความรักบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องระมัดระวังให้มากๆนะ มันมีโอกาสอ่ะมีโอกาสเป็นไปได้ที่ว่าความรักครั้งนี้มันอาจจะไม่ได้สมหวังนะ มันอาจจะไม่สมหวังแหละนะคะ อาจจะมีเรื่องที่ทำให้เราเดือดเนื้อร้อนร้อนใจนะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่เกิดความเข้าใจผิด มีความบาดหมางอย่างเงี้ยนะคะ มีโอกาสเกิดขึ้นได้ หรือแม้กระทั่งเรื่องของ เรื่องชู้สาวอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจาก ความขัดแย้งกัน การพยายาม โต้เถียง โต้แย้ง การชอบ เอาชนะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ มีโอกาสเกิดขึ้นนะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ก็บางท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยใดๆก็ตามนะคะ บางครั้งเนี่ยเรื่องของความรักเนี่ยเราเองก็ เราคิดเราวาดฝันหรือเราอย่างเงี้ยได้นะ แต่ว่าในความเป็นจริงมันก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคะ มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เรา ฝันหวานเอาไว้ก็ได้ เออ สมมติว่าเหมือนกับว่า เอ้ย ฉันอยากได้แฟนแบบนี้แต่ว่า เออ มัน มันไม่ได้ไง แต่มันกลายเป็นว่าไม่ได้อย่างที่เราคิดอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเรื่องของความรักก็แล้วกันนะคะในช่วงนี้นะ จะคบใครจะชอบใครยังไงเนี่ยก็ลองแบบ เออ เขาเรียกอะไร อยู่ อยู่ ดูกันไปนานๆก่อนนะคะ ดูกันไปนานๆก่อนนะคะ บางทีเนี่ย บางครั้งเนี่ย การกระทบกระทั่งกันอย่างเงี้ย มันจะมีมาเรื่อยๆนะคะ โดยเฉพาะนะ โดยเฉพาะคุณมีทั้ง Knight แล้วก็ Queen เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วมันมีข้อดีนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่าสำหรับคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเนี่ย ข้อดีก็คือว่าข้อดีอย่างเดียวนะที่เห็นนะตอนนี้นะคะ ข้อดีก็คือว่า ทั้งคู่เนี่ยยังคงรักกันดีอยู่ เออ งงไหม คือมันเหมือนกับคู่ทุกข์คู่ยากคู่เวรคู่กรรมอะที่ประเภทว่าคุณอยู่ด้วยกันนะ แต่ก็มีเรื่องทะเลาะกันตลอด มักจะมีเรื่องของชู้สาวนะคะ เรื่องมือที่สามอย่างเงี้ย สามีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นคนชอบโกหกอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นคนชอบเที่ยวติดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะ ชอบสำเรเทเมาอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งมันทำให้เรารู้สึกเบื่อหน่ายกับความรัก นะคะ นะบางครั้งมันทำให้รู้สึกเบื่อหน่ายแต่ถามว่าโอเคแหละคือถามว่าเขารักเราหรือเปล่า เออมันก็น่าคิดนะว่าเขารักหรือเปล่าแต่ว่าที่แน่ๆนะคะในนี้นะจะบอกเลยว่า เขาก็ยังมีคุณอยู่ในใจนั่นแหละ นี่คือเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมดูเหมือนเป็นคู่ทุกข์คู่ยากคู่เวรคู่กรรม <laughs> คือมันอาจจะมีบ้างไปจ้อแจ้คนนั้นคนนี้จริงนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้เลิกอ่ะคือไม่ได้เลิกกันแน่นอนนะคะคู่นี้นะยังไงก็คงไม่ได้เลิกกันหรอกแต่ว่ามันก็มีความรู้สึกแบบ อย่างที่บอกนะคะว่าทนได้ก็ทน ทนไม่ได้ก็บางทีเราก็อาจจะต้องแบบไปหาอะไรทำใหม่อ่ะ อืมถามว่ามันมีอะไรที่มันบอกถึงความตัดขาดไหมมันมีนะอุปสรรคมันมีเก้าดาบเนี่ยแหละที่เป็นตัวที่ทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเบื่อหน่ายกับความรักครั้งนี้แล้วคืออยากจะเลิก อ่าแต่บางครั้งเนี่ยคือ มันก็เลิกไม่ได้อะมันเหมือนมันมีความผูกพันกันอยู่นะคะบางทีเขาเรียกอะไรคือสมมติว่าทุนทะเลาะทะเลาะกันอยู่สักพักหนึ่งเดี๋ยวอีผู้ชายมันก็มาเอาใจละ พอมาเอาใจปุ๊บก็ดีกันละ นึกออกไหมมันเหมือนกับวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะคะวนไปเวียนมาอยู่อย่างเงี้ยมัน มันก็ต้องแล้วแต่เรานะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่านะคะถ้าเกิดว่าเรามีความรู้สึกเหมือนกับว่าโอเค เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งมันเป็นถึงจุดอิ่มตัวของคุณน่ะซึ่งจริงๆถามว่าไพ่บอกไหมว่าจุดอิ่มตัวเมื่อไหร่คือไพ่บอกแค่ว่าพร้อมนะคุณอยู่ในสภาวะที่ว่าเลิกได้ก็เลิกอ่ะ คือถ้าเบื่อสุดๆแล้วคุณก็อาจจะอยากใช้ชีวิตอิสระก็ได้จริงๆไพ่ควีนนี่อีกความหมายหนึ่งคือความเป็นอิสระนะ อืมมักจะหมายถึงว่าผู้หญิงที่มีแฟนแหละแต่ว่าต้องต้องการความเป็นส่วนตัวต้องการที่แบบใช้ชีวิตในรูปแบบของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสนะคะเวลาไพ่มันขึ้นมาในลักษณะนี้ก็มีโอกาสถ้าเกิดว่า มัน มันต้องสุดอะคือถ้าคุณเป็นผู้หญิงแปลว่าคุณเป็น คนที่แบบอดทนสูงมากนะคะคุณเป็นผู้ชายคุณก็มีความอดทนสูงเช่นเดียวกันนะคะในทางเดียวกันเพียงแต่ว่า มันจะแตกต่างกันที่ว่าในนี้เนี่ยคนที่แบบมีความเจ้าชู้มันจะเป็นฝ่ายชายมากกว่าผู้หญิงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใดๆก็ตามสำหรับชาวราศีมังกรที่เป็นผู้ชายทั้งหลายแหละนะคะคุณก็ต้องแบบ เอาใจเข้ามาใส่ใจเรานิดนึงนะคะคือบางครั้งเนี่ยมันเป็นมันอาจจะเป็นความสนุกสนานอาจจะเป็นเพียงแค่แบบการเข้าสังคมอาจจะเป็นเพียงแค่งานปาร์ตี้ในหมู่เพื่อนฝูงคนรู้จักอาจจะมีการแบบกระเซ้าเย้าแหย่กันเนี่ยเขาเรียกอะไรอะคุยกันเจาะแจ๊เฉยๆคุณอาจจะไม่ได้จริงจังอะไรก็ได้ถูกปะแต่ว่าคุณก็อย่าลืมนะคะว่าคนที่คุณรักคนที่คุณแคร์จริงๆน่ะ เขาเสียใจอยู่นะแล้วเขาอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเขาต้องทนอยู่กับสภาวะแบบนี้นานๆมันก็มันก็ไม่ไหวเหมือนกันเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณแคร์ คนที่อยู่กับคุณจริงๆคุณรักเขาจริงๆเนี่ยคุณอยากอยู่เขาจริงอ่ะบางครั้งเนี่ยนะคะต้องรู้จัก limit ตัวเองมั่งต้องรู้จักข้อจำกัดบ้างนะคะคืออย่าให้มันเยอะจนเกินไปอย่าให้มันมากนักเนี่ยมันมีแปดดาบมาด้วยต้องรู้จักจำกัด นะคะคือเที่ยวได้กี่วันไปได้กี่ครั้งกลับบ้านกี่โมงอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับว่าเราเองก็ต้องรู้จัก limit บ้างรู้จักความเกรงใจบ้างนะคะคือเชื่อว่านะคะคือถ้าถ้าเกิดว่าทั้งคู่เข้าใจกันจริงๆสมมติว่าถ้าคุณรักเขาจริงๆอ่ะก็ต้องแคร์ความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยอย่างนั้นนะเรื่องของความรักมันถึงจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะคือไพ่ไม่ได้บ่งบอกนะว่าอยากจะเลิกแต่บอกเพียงแค่ว่ามันมีแนวโน้มอ่ะเอาง่ายๆนะมันมีแนวโน้มนะคะถ้าเกิดว่าคู่ใดก็ตามที่มีแบบทะเลาะเบาะแว้งกันเลยแล้วคุณกรุณาหันมามองตัวเองก่อนนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์มันเป็นที่ตัวเราหรือเป็นที่ตัวเขาไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ อ่ะในนี้นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามเพราะฉะนั้นคือมันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่แหละที่รู้สึกเบื่อ กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้นะสำหรับชาวราศีมังกรบางท่านที่มีปัญหาเรื่องของความรักเนี่ยเอาเป็นว่าสรุปง่ายๆก็คือว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะทำอะไรได้ใช้ชีวิตอิสระได้ไปเที่ยวได้สังสรรค์เฮฮาได้คุยจ้อแจ๊กับคนนู้นคนนี้ได้แต่ทุกอย่างมันมีข้อจำกัดมันมีขีดจำกัดของมันอยู่นะคะอย่าข้ามเส้นอย่าล้ำเส้นแค่นั้นเองนะคะนอกจากนั้นเนี่ยคือใดๆก็ตามเนี่ยคือเรื่องของความรักมันพูดยากเพราะแต่ละคู่เนี่ยเขาก็มีปัญหาที่แตกต่างกันมีวิธีการในการรับมือที่แตกต่างกันแต่ละคนก็มีความอดทนไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นก็คือพูดได้เป็นกลางๆเท่านั้นเองนะคะว่าความความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังไงซะเราก็ต้องเป็นคนตัดสินใจแล้วแก้ไขด้วยตัวของเราเองนะคะแล้วก็คู่ของเราด้วยนะคะทีนี้สำหรับคนโสดเป็นยังไงบ้างคนโสดก็คือแบบเออมัน มันเหมือนกับเราอะเป็นช่วงที่เราอาจจะรู้สึกเอออยากจะมีบ้างนะคะแต่เราเองก็รู้สึกหวาดระแวงแล้วเราก็รู้สึกเหมือนกับว่าบางครั้งเนี่ยการมีความรักเนี่ยมันเราอาจจะรู้สึกว่าเราเห็นมาหลายคู่ก็ได้นะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคแหละเราชอบชีวิตเป็นโสดอ่ะมากกว่ามีอิสระ มากกว่าแต่ถามว่ามีโอกาสที่จะเจอคนที่คุณชอบไหมมีโอกาสนะคะไพ่ขึ้นมาในลักษณะนี้สำหรับคนโสดนะมีโอกาสที่ได้เจอนะคะแต่ว่าคนที่คุณเจอเนี่ยคือจริงๆแล้วคือเขาก็สนใจเราแหละเขาอาจจะแอบมองเราอยู่ตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมีโอกาสที่เขาอาจจะได้เข้ามาคลุกคลีตีโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะแบบ คือคุณมองมองไว้เลยนะคะว่าคนที่เขาชอบคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่คุณอาจจะไม่เคยสนใจเข้ามาก่อนก็ได้ก็จะอาจจะแอบอยู่มุมมืด <laughs> เขาอาจจะคอยติดตามคุณรู้จักคุณนู่นนี่นั่นน่ะเพียงแต่ว่าเขายังไม่กล้าที่จะเปิดเผยนะคะแต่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 นะแต่อีกไม่นานนะคะสำหรับใครก็ตามที่โสดนะอีกไม่นานนะคะเดี๋ยวจะมีแน่ๆนะคะมีโอกาสที่จะเจอคนที่ใช่คนที่เราชอบนะคะเพียงแต่ว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเปิดเผยอีกด้านหนึ่งให้เราได้เห็นกันแล้วกันอ่าเขาเขาอาจจะแอบชอบเราอยู่อาจจะไม่เปิดเผยตัวแต่วันใดวันหนึ่งเนี่ยเมื่อถึงจุดที่เขารู้สึกว่าเขาพร้อมแล้วเนี่ยเขาจะเปิดอ่าเขาจะเปิดเผยออกมาแล้วก็เราอาจจะได้เห็นด้านดีๆในแบบที่เราเองก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าเขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดนั้นนะคะก็มีโอกาสเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสประเภทแบบอาจจะเป็นคนที่เราเคยเจอมาก่อนแล้วก็ได้นะคะคืออาจจะเป็นคนที่แอบชอบเรามาตั้งนานแล้วก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ลองดูนะคะสำหรับคนโสดนะคะมีโอกาสที่ได้เจอกันแล้วกันนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เจอถามว่าคนที่ยังไม่เจอนะมีไหมมันมีในอนาคตกับตัวเองคือจริงๆแล้วเนี่ยส่วนส่วนหนึ่งนะคะอย่างที่บอกนะคะว่ามันมีคนชอบเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ถูกใจเขาไงเขาอาจจะมีลักษณะนิสัยอะไรบางอย่างที่เราอาจจะไม่ชอบนะคะคือเรารู้สึกเหมือนกับว่า เราอาจจะไม่ได้สนใจเขามาตั้งตั้งแต่ต้นอะแล้วเราก็คิดว่าเราอาจจะไม่ได้สนใจเขาอีกเลยก็ได้อืมแต่คนประเภทนี้แหละที่ถ้าเกิดว่าเขาชอบเราจริงอะคือมันมีคู่นี้ขึ้นมาเพราะนั้นคือมันมีโอกาสมากที่จะเป็นคู่ของเราคู่แท้ของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเจอก็คือนี่แหละหนึ่งในนั้นนะคะอาจจะมีหนึ่งในนั้นเนี่ยที่เราไม่เคยสนใจเขาเลยมาเข้ามาก่อนเนี่ยมันทำให้เขาเกิดเขาเรียกอะไรเกิด passion อะมีความแบบ เอ่อมีแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอะเปลี่ยนรูปร่างของตัวเองอะทำให้แบบเอ้ยกลายเป็นคนที่น่าสนใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแล้วคนคนนี้แหละที่เขาอาจจะทำให้เราแบบเป็นคนที่มีความสุขนะคะคือก็ฝากไว้จริงๆแล้วคือไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะต้องบอกไว้ก่อนนะคะคือไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยคือเพศตรงข้ามของคุณอะเอาง่ายๆเพศตรงข้ามของคุณนะคะคือแบบนี่แหละที่เขาแบบ อาจจะ เปลี่ยนลุคเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนอะไรบางอย่างนี่แหละมันทำให้แล้วมันทำให้เราแบบเอ้ยรู้สึกแบบมีแรงดึงดูดเข้ามาหาเราอะไรประมาณนั้นนะคะเราอาจจะรู้สึกชอบเขาก็ได้หลังจากที่แบบรู้จักกันได้พูดคุยกันมากขึ้นได้แบบไปสังสรรค์เฮฮากันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าได้ทำความเข้าใจเปิดใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเองด้วยนะคะแล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับคนอื่นด้วยบางครั้งเราอาจจะด่วนตัดสินใจไปก็ได้นะตัวเองนะบางครั้งนะคะคือเหมือนกับว่าบางทีเรามีแบบเขาเรียกอคติอ่ะเออบางทีเราอาจจะอคติมากไปแต่พอเขาเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้เราหันมาสนใจเขาก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะก็ฝากไว้สำหรับคนโสดทั้งหลายนะมีโอกาสเจอกันนะจ๊ะทีนี้มาดูในส่วนเรื่องของครอบครัวกันบ้างเป็นไงบ้างสำหรับคนที่เป็นพ่อแม่ในช่วงนี้ก็นะหวาดระแวงหวั่นวิตกแม่งมีแต่เรื่อง <laughs> ตลอดนะไม่ได้แบบโอ้โหไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยเพราะนั้นคือไหนจะเรื่องนู้นเรื่องนี้นั่นคือแบบมันสารพัดสารเพมีหลายเรื่องเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องความสัมพันธ์ภายในครอบครัวคนที่เป็นพ่อแม่เองนะคะก็เวลาที่จะสื่อสารใดๆก็ตามกับลูกๆนะคะแม้กระทั่งกับคู่ชีวิตของตัวเองให้ระมัดระวังเรื่องของการใช้คำพูดนะคะอย่าใช้วิธีการบังคับนะคะขู่เข็นอย่างเงี้ยไม่โอเคนะคะเพราะมันจะทำให้เกิดการต่อต้านทันทีนะคะโดยเฉพาะคนที่มีวัยรุ่นทั้งหลายแหล่อะไรประมาณนั้นนะคะเพราะคือเราเองก็ต้องแบบค่อยๆค่อยๆพูดเวลาที่มีปัญหากันนะคะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องใจเย็นๆใจร่มๆนิดนึงพยายาม ใช้วิธีแบบ ใช้เหตุผลอ่ะอ่าเราพยายามเหตุผลคือบางครั้งเนี่ยความที่เราเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยบางทีมันอาจจะมีบางอย่างที่เราอาจจะแบบเออมีข้อจำกัดเยอะผูกมัดเยอะทำอันนั้นไม่ได้ทำนี่ไม่ได้อะไรนี่มันห้ามเยอะไงพอข้อห้ามมันเยอะๆมากมายเนี่ยมันทำให้แบบเออมันก็เกิด เขาเรียกอะไรวัยต่อต้าน <laughs> เขาเรียกก็ชอบเรียกวัยต่อต้านกันอะไรประมาณนั้นนะคะลูกๆเราก็อาจจะแบบเอ้ยเขาไม่เห็นด้วยกับเราอะไรเงี้ย นะเพราะฉะนั้นใดๆก็ตามนะคะอย่าลืมนะคะว่าทุกปัญหาเนี่ยมันมีวิธีการแก้มากกว่าหนึ่งปัญหาเสมอคุณได้ไพ่เจ็ดถ้วยเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นคือหนึ่งในความหมายของไพ่เจ็ดถ้วยคือทางเลือกนะคะ มันมีความเป็นไปได้ตั้งเยอะตั้งแยะในการที่จะพูดคุยกันในการที่จะแก้ปัญหาร่วมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้วิธีใดวิธีหนึ่งเพียงแค่วิธีเดียวเสมอไปนะคะอย่างน้อยต้องพูดจาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะใช้เหตุผลให้มากๆสำหรับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะคะบางครั้งเนี่ยเด็กๆเขาก็อาจจะอยากไปสังสรรค์ไปเจอเพื่อนฝูงนะคะอะไรใดก็ตามนะคะคือเราก็ควรที่จะแบบโอเคเหมือนกับว่ายื่นหมูยื่นแมวอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเกิดว่าอยากจะไปเจอเพื่อนเพื่อนต้องป้องกันตัวเองนะต้องไปไปไปแบบ ไปกันไปดูแลซึ่งกันและกันอะไรอย่างนี้หรือแม้กระทั่งแบบว่าต้องกลับบ้านเป็นเวลานะอะไรเงี้ยก็แล้วก็อาจจะมีการตั้งกฎเล็กๆน้อยๆอะไรให้เขาแบบทำตามนะคะถ้าเกิดว่าเขาทำตามได้ก็โอเคก็ปลดปล่อยเข้าไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่อย่างน้อยคือเด็กๆก็ต้องมีสังคมของเขานะคะเพียงแต่ว่าเราเองในฐานะที่เป็นพ่อแม่ในช่วงนี้เนาะมันเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังเรื่องโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงที่แบบเอ้ยมัน <laughs> มันเยอะอะพูดตรงๆมันไม่ใช่แค่โควิดอะมันจะมีไข้เลือดออกเนี่ยมันจะมีโรคเนี่ยหวัดตามฤดูอะไรก็ว่าไปนะคะคือมันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วแหละโดยธรรมชาตินะคะมันก็เป็นไปตามนั้นเพียงแต่ว่าการเข้าสังคมก็คงไม่ใช่เรื่องที่แบบ จะห้ามกันไปเลยเนี่ยมันคงไม่ได้แต่แต่ว่าเราอารมณ์อร่วยไปก็แต่ทุกอย่างก็ต้องมีกฎเกณฑ์มีกติกาอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะทำให้ลูกเราเนี่ยคือเขาเขาจะได้เข้าใจความรู้สึกของเราด้วยแล้วเราเองก็ต้องเอ่อทำความเข้าใจกับเด็กๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับชาวราศีมังกรทุกๆท่านเลยนะคะหวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีมังกรนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ